ปี 2021 แล้วนะครับ ยังมีใครยังอยากเป็น Data Scientist อยู่บ้างไหมเอ่ยนะ จริงๆ ในวงการ Data เนี่ยมันไม่จะมีแค่ตำแหน่ง Data Scientist อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าเขามีตำแหน่งอื่นใดบ้างนะตำแหน่ง top hit 3 อันก็ Data Analyst Data Scientist Data Engineer นะครับ จะมาอธิบายให้ฟังว่า 3 ตำแหน่งนี้ต่างกันยังไง แล้วใน track แต่ละอันนี่นะจริงๆมันมี title อื่นๆไหมที่สามารถเป็นได้นะครับ ก็มาดูกันครับว่าเราเนี่ยเหมาะกับตำแหน่งงานแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ก่อนจะโดดไปตำแหน่งงานนะ อยากเตือนทุกคนเลยว่า อย่าข้ามมาทำงานฝั่ง Data นะ เพราะคิดว่ามันเป็นแบบ high paying job หรือแบบตำแหน่งงานที่ได้เงินเยอะเดี๋ยวมันจะเฟ้อครับบอกได้เลย มันเหมือนสมัยก่อนที่แบบมันมีสายงานอื่นๆนะที่แบบว่าโอ้ยทุกคนโปรโมทว่าเงินเดือนเยอะเงินเดือนเยอะนะครับ ท้ายสุดเข้ามามันก็ เดี๋ยวมันก็โรยลาไปแล้ว แล้วก็ ความเฟ้อมันไม่ได้มีอยู่จริง มันอยู่ที่ ความสามารถเรามากกว่านะผมว่า อยู่ทำงานอาชีพไหนถ้าเราเก่งจริงเนี่ยยังไงก็ได้เงินเยอะนะแบบ Data Scientist ที่เงินเดือนน้อยก็มีครับที่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะ หรือบางคนที่แบบว่าเก่งเทคนิคมากแต่แบบคุยกับคนไม่รู้เรื่องก็แบบเลยทำให้แบบไม่ได้เงินเดือนเยอะก็มีแล้วแต่ต่างกรรมต่างวาระมากเรื่องเงินเดือนนะครับ แล้วอย่าคิดว่าโอ้ยมันเป็นแบบอะไรนะแบบอาชีพในอนาคต ฉันต้องมาอะไรอย่างนี้นะ มันก็อาจจะไม่ใช่อาชีพที่เหมาะทุกคนนะมันบางคนก็ไม่ได้ชอบตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนแบบให้มาเรียนแบบอัลกอริทึมเขียนโปรแกรมก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองดูว่ามันมีแบบ track อื่นในสาย Data นะที่เหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ หรือว่า แค่แบบเราไปเรียนโอ้ย online course มาเยอะแยะเราคิดว่าแบบฉันนี่แหละคือ Data Scientist นะนั่นแบบไม่ใช่เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาดูกันนะแบบว่าเอ๊ะในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนี่นะแบบเขาทำอะไรกันยังไงทำอะไรบ้างนะฮะ ในวงการ Data Science Data Analytics อะไรก็ตามเนี่ยแบบ Data Career นะฮะ ก็จะมีตำแหน่ง 3 ตำแหน่งที่แบบ top hit เลยนะถูกปะ Data Analyst Data Scientist แล้วก็ Data Engineer นะครับ หลายคนก็จะงงๆอยู่นะว่าตกลงแบบ 3 คนนี้เนี่ยนะเขาทำงานอะไรที่มันทับซ้อนกันหรือเปล่า มัน overlap กันไหม skill มันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ จะมาอธิบายให้ฟังทีละตำแหน่งว่าเขาทำอะไรกันบ้าง อ่ะ อันนี้ดูความแบบ overlapping ทับซ้อนนะ ถ้าในมุมมองผมแล้วกันนะ แกน x นะครับก็คือ technical ability แล้วกัน แกน y คือ business ความรู้ของด้าน business นะฮะ ถ้าเอา 3 ตำแหน่งเนี้ยมา plot ใน area เนี้ยนะ จะเห็นว่า data analyst นะครับ ไม่ได้ require นะไม่ต้องบอกว่าใช้คำว่าไม่ได้ require แต่ถ้าเกิดคุณเก่ง technical สูงก็เป็นแบบเป็นบุญของคุณแล้วกันนะ ก็คือแบบเป็น data analyst ที่แบบเก่งอะจะเรียกว่าเป็น Data Scientist ก็ได้แต่ว่าอาจจะถ่อมตัวว่าตัวเองเป็น Data Analyst นะแต่โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเราจะจ้าง Data Analyst เนี่ยเราก็ไม่ต้องการแบบ Technical Skill ที่สูงมากนะครับเอาสูงสูงระดับหนึ่งต้องแบบพอใช้ tools ต่างๆ เป็นอาจจะใช้ commercial tool พวก BI tools ต่างๆ เช่น Power BI Tableau พวกนี้ได้นะ เขียน SQL ได้ยิ่งเป็นแบบยิ่งเป็น plus เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะต้อง อยากได้จาก Data Analyst คือแบบความรู้ทางด้าน business นะครับ ยิ่งจบมานานเท่าไหร่ expectation ทางด้านความรู้เกี่ยวกับ business เนี่ยของนายจ้างเนี่ยยิ่งสูงขึ้นนะจบมาปีหนึ่งเขาอาจจะแบบพอเข้าใจธุรกิจ จบมา 4 ปี 5 ปีแล้วเนี่ย ถ้าใช้ tools เป็นก็โอเคนะก็ผ่านขั้นตอนแรกของการอยากแบบ recruit ของ Data Analyst นะฮะแต่แบบพอ 4-5 ปีแล้วก็จะ expect ว่าเฮ้ยคุณจะต้องรู้ธุรกิจเยอะสินะรู้ลึกนะครับ ก็เนี่ยแหละ Data Analyst นะครับ ส่วน Data Engineer เนี่ยไม่ได้มีความคาดหวังว่าจะต้องเข้าใจธุรกิจมากๆ ลึกๆ แบบไปวิเคราะห์ได้แบบโอ้โห five force model strategy แบบฉันรู้เลยต้อง segment คนแบบนี้นะไม่ต้องนะ เอาแค่แบบพอเข้าใจว่าอ๋อธุรกิจเราทำอะไรอยู่นะ แล้วมันมี Data อะไรบ้าง แต่ Data Engineer เนี่ย Technical Ability ต้องสูงส่งนะเพราะต้อง handle กับ Data ขนาดใหญ่ตลอดเวลานะครับ Data Scientist แล้วกัน expectation ต้องบอกว่าเขาก็อยากจะต้องแบบรู้ธุรกิจแบบระดับ กลางๆเนี่ย จุดตรงเนี้ยต่อให้มันแบบ แตะ จุดที่แบบเลยนะ minimum expectation ของ Data Scientist ก็คงจะต้องแบบมีความรู้ธุรกิจบ้างแบบ ครึ่งๆหน่อยหนึ่งนะแบบรู้ลึกๆหน่อยแต่แบบไม่ต้องแบบรู้ลึกมากก็ได้แต่ต้องรู้บ้างนะยังไม่ค่อยเจอที่แบบอยากได้ Data Scientist ที่ไม่เข้าใจธุรกิจเลยเนี่ยยังไม่ค่อยมีแต่บางทีก็ต้องรับไปเพราะมันไม่มีตัวเลือกอย่างนี้นะฮะก็ต้องมี technical ability ระดับหนึ่งเขียนโค้ดได้นะยังไม่เคยเจอที่ไหนที่รับ Data Scientist ที่เขียนโค้ดไม่ได้ ก็อาจจะมีที่บอกว่าเลยนะใช้แบบ commercial tool คล่องๆอย่างเงี้ยเคยเป็น data mining specialist ในอดีตมาอะไรเงี้ยแต่ก็ปกติก็จะเขาเลยนะมีความสามารถทางด้านเทคนิคระดับหนึ่งแล้วนะฮะใช้ tools เป็นใช้ tool ที่มัน complex ไม่ใช่แค่ Excel เป็นเนี่ยนี่คือ data scientist ก็ range กว้างครับ อาจจะวิ่งมาถึงนี้เลยนะ เป็นแบบระดับยูนิคอร์นเลย คือแบบ จาก ธุรกิจรู้ไม่ค่อยเยอะนะ จนกระทั่งแบบรู้ธุรกิจเยอะๆ แล้วก็แบบรู้เทคนิคค่อนข้างลึกนะนี่ก็แบบ Data Scientist นะแต่ Data Engineer ก็ Technical ฮะ Technical ไปเรื่อยๆนะ นี่ก็ดูซิ เราลองพลอตได้ไหมว่าตัวเราเองปัจจุบันเนี่ย Technical ability เราเป็นเท่าไหร่ เราเขียนโปรแกรมได้เก่งไหม เราใช้ tools data ต่างๆ คล่องแคล่วขนาดไหนนะครับ แล้วก็เรามีความรู้ทางด้าน business ขนาดไหน ลองพลอตซิ แล้วเราตอนนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับตำแหน่งงานแบบไหนกันนะครับ อันนี้มาดู expectation ของ Data Analyst บ้าง ถ้าอยากเป็น Data Analyst เนี่ยเราจะต้อง มีความคาดหวังกับเนี่ยตำแหน่งงานนี้เป็นยังไงบ้างนะสำหรับผมก็คือถ้าเป็น Data Analyst เนี่ยต้องเข้าใจ business process นะรู้ว่ามีกระบวนการอะไรในธุรกิจบ้าง เข้าใจ business pain point เข้าใจ problem นะสามารถ identify ได้ว่าธุรกิจแบบนี้ควรจะวิเคราะห์เรื่องอะไรดี เอ๊ะปัญหาลูกค้าแบบนี้ churn analysis ไหม campaign response ไหม คำศัพท์พวกนี้น่าจะต้องเป็นแบบสิ่งที่ Data Analyst ต้องรู้นะฮะ แล้วต้องสามารถ communicate results insight ได้อย่างแบบคล่องแคล่ว ไม่ใช่แบบพูดเออเอออาอาทำกราฟไม่สวยทำ PowerPoint ไม่สวยเนี่ย ไม่ค่อยเจอในหมู่ Data Analyst นะส่วนมาก Data Analyst เนี่ย วิเคราะห์ได้นิดนึงหูทำ PowerPoint อลังการ เวอร์วังมากนะพูดคล่องน้ำไหลไฟดับเนี่ยคือแบบ Data Analyst ที่จะเจอกันนะครับ Technical ability ที่อยากได้ก็คือต้องแบบ Excel เนี่ยต้องเก่งแบบ ขั้น intermediate ถึง advanced เลยนะ แบบ ทำ VLOOKUP ไม่ได้นี่แบบโดนล้อแน่นอนนะฮะต้องอย่างไรต้องเป็น แล้วก็ใช้พวกแบบอาจจะใช้ Data Analysis Toolpack ได้เลยนะ Pivot Table อย่างเงี้ยคล่องแคล่วนะ แล้วก็อยากให้ทำพวกนี้เป็นครับ พวก Modern Reporting Tools แบบพวก BI Tableau อย่างเงี้ยนะ แล้วถ้าเกิดเป็น Data Analyst ที่แบบ powerful มากขึ้นนะต้องบอก powerful มากขึ้นก็คือเขียน SQL ได้นะครับเชียร์ตลอดเวลาภาษานี้นะครับ ยังไงเนี่ยใน 3 ปี 5 ปีข้างหน้ายังได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด Data Analyst ของเราเนี่ย สิ่งที่ทุกคนคาดหวังก็คือต้อง prepare data เองเป็นนะครับทำแบบอาจจะทำถึงระดับ data modeling ได้ก็พอได้นะ เดี๋ยวนี้ data analyst เก่งๆ ที่ทำแบบพวกแบบ modeling เนี่ยโอ้ได้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้ว Data Scientist ล่ะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ต้องแบบรู้ business process รู้ business pain point problem นะ แล้วก็สามารถ identify data science use case นะอย่างเช่นแบบจะ predict อะไร จะทำแบบ social network analysis ไหม จะประยุกต์แบบ machine learning model เข้ามายังไงดี จะใช้ stat ไหม A/B testing อะไรยังไง พวกนี้ต้องแบบเป็นสิ่งที่แบบพวก data science use case ที่ต้องเข้าใจนะครับ ต้องรู้ว่าแบบธุรกิจแบบนี้เหมาะกับการใช้ analytic model แบบไหนนะ แล้วก็ data scientist ก็ยังแบบถูกคาดหวังนะ ต้องแบบพูดจารู้เรื่องด้วย communicate result insight ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ สำหรับผมนะ อยากให้เขียน SQL เป็น บางที่อาจจะ waive ได้ บางที่ก็บอกว่า Python หรือ R ก็ได้ แต่ของผมก็คือ ต้องทั้ง Python หรือ R และ SQL นะและเลยและ SQL ถ้าเป็นแบบ Data Scientist มาสมัครเก่ง Python แต่ SQL ไม่เป็นนี่ก็แบบสองจิตสองใจนะ รอเลือกคนอื่นดีกว่าที่เป็นแบบ SQL ด้วย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่ง prepare data ให้ เธอต้อง prepare เองบ้างนะครับ ก็ หน้าที่ Data Scientist ก็ต้อง prepare data เองบ้างทำ data modeling พวกนี้นะ แล้วก็เราก็คาดหวังให้ Data Scientist เนี่ยใช้พวกแบบ Tableau Power BI เป็นด้วย เพราะจะได้แบบเอา result insight ต่างๆ มาแบบมาทำเป็น dashboard มา present ในรูปแบบกราฟที่แบบดูรู้เรื่องสำหรับ business user นะครับ แล้ว Data Engineer ล่ะแบบ Business Acumen เนี่ยมันแบบคาดหวังน้อยมาก พอเข้าใจอยากให้เข้าใจ business process พอ เพราะว่า เมื่อเข้าใจ business process จะเข้าใจว่า data to capture เนี่ยในแต่ละ process ยังไงนะครับ แต่แบบ pain point เนี่ยพอรู้เรื่องบ้างไม่ต้องลึกอะไรมากนะฮะ SQL ก็ต้องอยากให้เป็นนะยังไงต้องแข็งแรง เพราะว่า ก็ยังต้องเป็น SQL based database นอกจากเราจะไปอยู่ในแบบโลกของ Big Data สมมติแบบเลย ก็แบบไปพวก Python Java นะครับทำแบบ Data Preparation เป็นทำ Data Modeling Design ออกแบบโมเดลนะ อันนี้เป็น Data Model เลยนะ แบบ Data Model ไม่ใช่แบบ Modeling แบบ Modeling Analytic Model นะ Data Model เลย ออกแบบ ER Diagram Star Schema พวกเนี้ย Data Engineer ต้องทำได้นะครับ แล้วก็มีความรู้เรื่อง Database Technology นะแบบเวลาพูดถึงคำว่า row base column base พวกเนี้ยก็ต้องเข้าใจ in memory database Distributed computing cloud computing อย่างเงี้ยเธอต้องเข้าใจนะจ๊ะถ้าเธอจะเป็น Data Engineer นะครับเราก็ต้อง คุ้นเคยกับแบบพวก technical tech infrastructure ต่างๆนะไม่ใช่แบบกลัวจังเลยไม่กล้าเปิดพอร์ตหวั่นใจทำไอ้พวกนี้ไม่เป็นนี่คือแบบตายเธอจะเป็น Data Engineer ได้ยังไงอะจ๊ะถูกไหมฮะก็ต้องแบบรู้เรื่องพวก technical infrastructure ค่อนข้างลึกนะครับ ใน Data Analyst จริงๆมันไม่ใช่แบบแค่ Data Analyst อย่างเดียวแล้วมันมีแบบตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับ Data Analyst ละกันนะครับ เยอะมาก คือถ้าเกิดเราเก่งแบบ Technical เยอะๆ ก็เป็นแบบพวก BI Analyst BI Specialist BI Engineer นะ ก็จะมาอยู่แถวๆนี้นะ เป็นแบบไม่ค่อยรู้ธุรกิจเท่าไหร่ แต่แบบเก่ง Technical มากทำได้ทุกกราฟเลยนะ อยากได้แบบไหนนี่ฉันแบบหมุน Tableau ได้ 78 ตลบ ซ้อน layer over layer จนออกเป็นกราฟอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นแบบไป เป็นพวก BI Engineer ไป หรือบางคนก็ไม่ได้ลึกมากแต่แบบก็เก่งนะ มีความรู้ผสมเรื่องธุรกิจเข้าไปอีก ก็เป็นแบบแนว Visualization Engineer นะเน้นแบบ Dashboard คือต้องบอกว่าคำว่า Visualization Engineer กับ BI Engineer เนี่ย คือ BI ตอนนี้มันจะถูกมีความมองว่าเป็นพวก reporting ค่อนข้างมาก เป็น technical ability เป็นแบบ reporting routine ตั้งแต่พวก routine report จนกระทั่งเป็นแบบ report ที่ซับซ้อนนะครับแต่แบบถ้าเป็น visualization เฉยๆ ก็อ่ะจะถูกคาดหวังว่าเธอต้องทำพวกแบบ dashboard หรือพวกนี้นะฮะหรือถ้าเกิดใครที่แบบ ใจรักด้านนี้มากนะ แบบอยากทำเรื่อง Data แต่แบบ ไม่ชอบเขียนโปรแกรม ไม่ชอบทำโมเดล ไม่ชอบทำ stat นะ ยังมีพื้นที่ให้เรายืนอยู่ได้นะ เทคนิคก็ไม่ชอบนะ ก็จะเป็นพวกนี้ครับ ไปเป็นแบบ business analyst นะครับนะเป็น business analyst ทำเครื่องมือพวก Tableau ได้บอร์ดได้บ้างอะไรก็แต่ธุรกิจรู้ลึกนะ หรือไม่ก็เป็นแบบเป็น data steward นะ บอกคนทุกคนได้หมดเลยว่า Data ไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เป็นผู้ชี้นำจิตวิญญาณ Data ในองค์กรไปนะหรือเป็นแบบ Data Governance Specialist นะครับ คอยดูแลนะเรื่อง governance ของการใช้ Data ต้องดูแลยังไงให้มีทั้ง privacy security เยอะแยะมากมาย มีแบบให้ทำอีกเยอะนะครับ ถ้าใครที่เก่งทาง business ลึกเลย แล้วก็ technical ลึกเลยนะก็เป็นพวกนี้เลยครับ ไปเป็น analytic translator ก็ได้ analytic leaders analytic manager หรือเป็นพวก product owner เนี่ยก็ จะ ขึ้นไปเป็นอีกระดับหนึ่งนะแบบคอยคิดว่าแบบเอ๊เรื่องนี้ต้องใช้โมเดลอะไร วิเคราะห์แบบไหนเอา Data ไปเจาะอะไรยังไง เพื่อไป improve นะครับ business ให้ได้จริงๆเนี่ยมันต้องแบบ เกิดแบบ impact กับ business ให้ได้นะฮะ ถ้าเป็นฝั่ง Data Scientist ล่ะ ก็ มันมีตำแหน่งอื่นๆอีกเยอะนะแบบถ้าเกิดใครแบบอยากเป็น Data Scientist อินไม่อินอะเรื่องแบบ business อะอ่านเท่าไหร่ก็ไม่อินแบบชอบเขียนโค้ด เขียนได้ทั้งวันทั้งคืนถูกไหมฮะไปเป็น AI engineer ไหม เอาให้สุดทางไปเลยเขียนแบบพวกแบบ AI model ให้เก่งๆ จะ NLP จะ Image Analytics ก็ไปให้สุดทางถูกไหมฮะ ผมก็จะแยกนะคือ Machine Learning Engineer อันเนี้ยผมก็จะมองว่าเป็นพวกที่จะต้องเก่งเรื่องเกี่ยวกับการ apply พวกแบบ Machine Learning กับพวก Structure Data นะ เนี่ยเน้นพวก Structure Data อันนี้ก็จะเป็นพวก Unstructured Data แหละ Text Image พวกเนี้ยก็ไปอีกทางหนึ่งนะ AI พวก Machine Learning Engineer ก็ถูกโฟกัสกับพวกแบบ Structure Data นั่นแหละ เอา Machine Learning มาแก้ปัญหาธุรกิจนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบบางคนเก่งธุรกิจรู้เรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลนะ แต่ยังแบบยังไม่คุ้นเคยกับการเขียนโปรแกรมมากนักเนี่ย ก็ อาจจะเป็นแนวแนวพวก statistician นะ ใช้ SPSS เป็นใช้ Excel คล่องแคล่วอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ผมว่าพอ ทำไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเขียนโปรแกรมคล่องมันก็จะถูก classify ออกมาเป็น Data Scientist เองนะ ก็ต้องบอกว่าถ้าปัจจุบันก็คงเราอาจจะไม่ได้limit การวิเคราะห์อยู่แค่แบบพวก stat model แล้วทุกคนก็จะคาดหวังว่าเราจะต้องขยับไปเป็น machine learning เนื่องด้วยแบบ data ของธุรกิจเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตอบ assumption ของ stat มากนักอย่างนี้นะฮะ ผมก็เชื่อว่าคนที่ทำ stat มาคล่องอยู่แล้วเนี่ย การจะขยับมาใช้ machine learning ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ก็แบบไปได้ง่าย ๆนะครับ แล้วพวก Data Engineer ล่ะครับ แบบทำอะไรล่ะ ก็ถ้าเกิดแบบเทคนิคไปสุดทางจ๋ามากถูกไหมฮะ ก็แบบมาเป็น Data Ops ไหมแบบ the whole operation ของ Data นะอยู่ในมือเธอเลยตั้งแต่แบบ set up infrastructure develop job ทำ data pipeline คอย monitor อะไรเงี้ยแบบ เสร็จสรรพในตัวนะครับ พวกนี้ก็เก่งมากเก่งจนน่ากราบกรานนะฮะ หรือถ้าเกิดแบบเราก็เป็น Data Engineer เขียนโค้ดได้ คือไอ้คำว่า technical ability ตรงเนี้ยที่แบบดูไม่เยอะนะ จริงๆก็คือเยอะมากนะสำหรับ Data Engineer นะครับ แต่แบบเราไม่ชอบไปแบบไปสุดทางขนาดนั้นอ่ะอย่างผมเคยเจอบางคนก็เขียน SQL คล่องมากแบบ ทำพวก Data pipeline คล่อง แต่แบบไม่ชอบไปยุ่งเกี่ยวกับพวกแบบ infrastructure พวกเนี้ยไป set up server ไม่ใช่สิ่งที่ชอบอะไรเงี้ยก็อาจจะมาเป็นแบบ data management specialist นะครับ data management ก็ เหมือนเป็น tier ถัดมาจากแบบ จาก data lake อะดูแล data warehouse คอยดูแล data mart ให้ business user สามารถมี data เอาไปใช้อย่างนี้นะฮะ ก็จะเน้นเป็นเหมือน data engineer แต่เป็นแบบเป็น toward business มากขึ้นนะฮะ data management specialist หรือไม่ก็ไปเป็น data architect เลยนะ design architecture ของ data ให้กับองค์กร ซึ่งอันนี้เป็นแบบตำแหน่งที่แบบสำคัญมากเลยนะ ผมอยากให้ทุกองค์กรมีเลยนะ เพราะว่าปัจจุบัน Database เละมากทุกองค์กรไม่มีความ standard ใดๆทั้งสิ้น ไม่รู้เลยว่าอะไรมันเชื่อมกับอะไรยังไงบ้างเนี่ย แล้วก็ เป็นความพินาศอะต้องบอกพินาศมาก เราต้องการ Data Architect ครับ คอยจัด องค์ประกอบโครงสร้างนะ สถาปัตยกรรมทุกอย่างของ Data ตั้งแต่ขาเข้าจนกระทั่งขาออกนะถ้าเกิดแบบมีคนนี้ได้ในองค์กรนะแบบชีวิตราบรื่นแน่นอนนะฮะลองเลือกกันดูครับว่าตำแหน่งไหนนะที่จะถูกใจเราแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ทำงานใน ตำแหน่งที่ตัวเองต้องการนะครับ